สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวน่ายินดีของ Blackpink กับเพลง Shutdown ที่สี่สาว Blackpink ได้ไปร้องที่รายการอินกิกาโย โดย Blackpink ได้คะแนนรวมอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนทำให้สาวๆ Blackpink นะคะ ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศจากเวทีอินกิกาโย ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลที่ ห้า ยินดีกับ Blackpink มากๆนะคะ เพราะเธอนี่เก่งมากจริงๆ และก็มากับทางนิตยสาร V Magazine ล่าสุดก็ได้มีการอัพคลิปของลิซ่ากับทาง V Magazine ออกมาให้เราแฟนๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งแต่ละภาพที่ถ่ายออกมานั้นบอกเลยว่าดูดีงามมากๆ และทางด้านของ V Magazine ก็มีการมาลงคลิปของลิซ่าอยู่ด้วยกัน สอง คลิปนะคะ โดยในคลิปแรกนะคะจะเป็นการใช้กล้องแพลนไปที่รูปภาพในนิตยสารมีการซูมเข้าซูมออกภาพของลิซ่า ซึ่งแต่ละภาพนะคะคือดูสวยดูหรูหราดูแพงมากๆเลยนะคะและคลิปที่สองนะคะก็เป็นการรีวิวนิตยสาร V Magazine ว่าถ้าคุณได้ซื้อนิตยสารฉบับนี้คุณจะได้อะไรบ้าง แต่ที่แอดชอบสุดๆนะคะ ก็เห็นจะเป็นซองใส่นิตยสารกับตัวนิตยสารนะที่ดูแล้วเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกัน แต่พอถอดออกมาก็เป็นสองชิ้น ซึ่งเป็นอะไรที่ดูแปลกตา แต่ก็สวยมากๆทั้งซองใส่นิตยสารและตัวนิตยสารเอง รวมไปถึงรูปภาพของลิซ่าที่แต่ละภาพนั้นบอกเลยว่าเหมาะกับการซื้อมาเก็บไว้ดูเอามากๆ เพราะสวยจริงๆและในตอนท้ายคลิปนะคะ มีภาพสองภาพของลิซ่าที่ดูใหญ่มากๆ และสองภาพนี้นะคะ ถ้าเราเอามาใส่กรอบ ติดไว้ในห้องรับแขกห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่น รับรองว่าสวยอย่างแน่นอน และล่าสุดนะคะ ทางด้านของคุณ Kevin ซึ่งเป็นบรรณาธิการดิจิทัลและความงามของ V Magazine ได้มีการมาอัพ ไอ จี Story ถึงลิซ่าโดยระบุแคปชั่นว่า นั่นคือผู้หญิงของเรา พร้อมกับมีการแท็กหาลิซ่าและก็แบรนด์บูการีอีกด้วย งานนี้นะคะต้องบอกว่า V Magazine มาลงภาพแล้วคุณ Kevin อย่ามาลงภาพใน ไอ จี ส่วนตัวแบบนี้ แบบนี้ไม่เรียกว่ารักลิซ่าแล้วจะให้เรียกว่าอะไรนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวของ Blackpink แค่นี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ